แม่แมวเหรอ อยากลองเล่นอ่ะแต่นี้เล่นไงเบ๊ ไหนๆก็ลองเล่นละก็ต้องมี คนเราคอสตูมเราก็ต้องจัดเต็มหรือเปล่า บิงแล้วกันเนาะ ไหนไหนไหน เออมันอยู่ มันมีคนเปิดกล่อง มีคนเปิดกล่อง เปิดแบบนี้เธอมันก็มั่นเกิน ไหนเธอไปไหนเอ่ย จะไปไหนจะไปหน้า ไปไม่รอดอยู่ดีกลับมา กลับมา วนอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันว้ายหน้าแหก แต่จะแข่งแล้วสินะเธอน่ะ จะแข่งแล้วสิสิ หนา ตัวแข็งยืนนิ่ง ฉีดฟอร์มาลีนมาหรือเปล่าเฮ้ย ตีทิ้งไปก่อนหนึ่งไหนใครมันปั่นฟงปั่นไฟปั่นปั่นอะไร อ้าวอ้าวอ้าว ไหนไหนไหน <coughs> จะเดินไปถึงไหนจะเดินไปถึง แข่งยังแข่งแล้ว จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไป กลับไปเฝ้าดีกว่า ยังไม่ได้ซื้อของเลยเอา ไหนใครจะมาช่วยกัน นางตัวดีจะไปไหนกลับมาก่อนสาบฉันเหรอโอ๊ย นางตัวดี นี่แน่โดนปะ จะแข่งแล้วสินะ แข่งไป เลยเออมันต้องอย่างนี้ นั่งลงไปค่ะมาสาบฉันเหรอ อย่ามั่นให้มากจะโดนดีแน่นอน ไหนไหนไหนใครมันจะมาช่วยกันอีก โอ้โห ปืนกระบอกใหญ่ขนาด นี้ก็ไม่ช่วยหรอก นะ โอ้ย จำไว้ มันนี่เลยค่ะสาบฉันเหรอ สาบมาก็นั่งลงไป ไหนใครมันแบบ นี่นี่นี่ อ้าว แข่งแบบนี้ก็นอนไปคุยกับรากมะม่วงเลยค่ะ เออ อืมอันนี้หนึ่งอันนี้ เลิศ มันนี่ นั่งลงไปจ้า เพื่อนเป็นไงตรงนั้นสบายดีหรือเปล่า เอาอะไรดีตีไว เลิศ หนึ่ง พังมันให้หมด ไหนใน ใครมันปั่นอยู่ตรง ไม่ให้ปั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเหรอเราอะ จะไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า หนึ่งแผลไปก่อน โอ๊ยคุณพี่ยิงข้ามคือแบบนี้เลยเหรอ แรงเกินหรือเปล่าแรงเกินหรือเปล่า อ้าว ปะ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  ใกล้แตกหรือยัง ปะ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 หัวแตกไปเลยค่ะ มันนี้ นั่งลงไป อืม นางตัวดีตอนนั้นจะวิ่ง เอาเป็นหนึ่ง วายมาช่วยไม่ทันหรอกนะ อ้าวใช้แดดไปแล้วแบบนี้ ใช้แดดไปแล้วแบบนี้ อ้าวกลับ การวิ่งกลับก็ไม่ได้ช่วยทำให้อ้าย ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเรา จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน วิ่งไปก็ไม่รอดอยู่ดีจ้า แล้วก็เปาะไม่โดน แล้วก็เปาะไปเลยนี่ มานี่แล้วก็นั่งลงไป ที่พิเศษสำหรับหนูน่ะ ห้องวีเลยค่ะ นั่งลงไป เลิศ ไหนไหนเครื่องไหนมันแตก ไหนไหนคน เธอไม่เข้าโครงเข้าเครื่องมัวแต่วิ่งเล่น แหมอีกาเกาะหัว มันเนียนไหมมันไม่เนียนไงคุณพี่เอ้ย แรงเกิน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไงเอายังไง โอวับโอริโอห้าบาทหกบาทเจ็ดบาท ไอ้หึ รอดหัวเฮ้ยวับไปไหน นี่ double hit ไปเลยค่ะ วิ่งแบบนี้ก็นอนลงไปคุยกับรากมะม่วงนะคะ เลิศมากเพื่อนเก่งสุดๆ สุดปัง เลิศเลิศเลิศเอาไปเลยหนึ่งไลค์